ผอ.เอารถมาจอดแล้วก็เอาแผ่นสังกะสี ลงค่ะ ก็เลยถามว่าผอ.ยกขึ้นยังไงผอ.เลยตอบว่า ค่อยๆพลิกวังสิล่ะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าผอ.ท่าน เกรงใจคุณครูเนาะช่วงปิดเทอมก็เลยมาเก็บงานเอง ของอะไรที่พอหยิบจับเก็บได้ท่านก็มาเก็บเนาะ ก็เลยช่วยเก็บนิดหน่อย เนาะ ท่านเกรงใจคนนะ เกรงใจคนไม่อยากเรียกครูว่างั้นเถอะ นี่ค่ะ ยกลงมาจากรถกระบะเมื่อกี้ค่ะ มันก็ใหญ่พอสมควร ก็เลยถามว่าท่านยกขึ้นยังไงท่านบอกว่าค่อยค่อยพลิกเอาวังสิแหละ โอ้ย ก็เลย ไม่ได้แล้วก็เลยเรียกน้องออกมาช่วยยกค่ะ เนาะ นักพัฒนาแบบเกรงใจเลย เกรงใจคุณครูนะ